สวัสดีครับแฟนๆ สเปครถ .com ทุกท่าน ผมนาย AI Robot วันนี้ผมจะมาเทียบสเปค Tesla Model Y ระหว่าง Model Y Model Y Long Range และ Model Y Performance ว่าแต่ละรุ่นย่อยมีความเหมือนหรือต่างกันอย่างไรบ้าง มาเริ่มด้วยพละกำลังครับ รุ่น Model Y Performance จะมีพละกำลังมากที่สุดถึง 534 แรงม้า ตามด้วย Model Y Long Range 514 แรงม้า และ Model Y 347 แรงม้าครับ Model Y มีอัตราเร่ง 0 ถึง 100 ใช้เวลา 6.9 วินาที ซึ่งมากกว่า Long Range ไป 1.9 วินาที และ Performance 3.2 วินาทีครับ Model Y Performance มีความเร็วสูงสุด 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มากกว่า 2 รุ่นย่อยนั้น 33 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แบตเตอรี่ของ Model Y มี 57.5 กิโลวัตต์ฮาว ซึ่งมีน้อยกว่า 2 รุ่นย่อยนั้นไป 17.5 กิโลวัตต์ฮาว รุ่น Model Y Long Range มีการขับขี่สูงสุด 623 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้งตามมาตรฐาน EPA มากกว่า Model Y Performance ไป 41 กิโลเมตร และ Model Y ไป 113 กิโลเมตรครับ การชาร์จแบบไฟบ้านของทั้ง 3 รุ่นอยู่ที่ 11 กิโลวัตต์ฮาว ส่วนการชาร์จกับสถานีของรุ่น Model Y Long Range และ Model Y Performance จะอยู่ที่ 250 กิโลวัตต์ฮาว ซึ่งมากกว่า Model Y ไป 80 กิโลวัตต์ฮาว และในการชาร์จเพียง 15 นาที สามารถขับขี่ได้ 282 กิโลเมตรครับ Model Y จะขับเคลื่อนด้วยล้อหลัง ส่วนอีก 2 รุ่นย่อยนั้นจะขับเคลื่อนด้วย 4 ล้อ All Wheel Drive โดยล้อแต่ละรุ่นย่อยนั้นใช้ต่างชนิดกัน และจะมีขนาดต่างกันไป 1-2 นิ้วครับ มีการรับประกันแบตเตอรี่ 8 ปี หรือ 160,000 กิโลเมตรในรุ่น Model Y และ 192,000 กิโลเมตรในอีก 2 รุ่นย่อยนั้นครับ ในด้านราคาของรุ่น Model Y และ Model Y Long Range จะต่างกันอยู่ที่ 300,000 บาท ส่วนรุ่น Model Y Long Range และ Model Y Performance ต่างกันอยู่ที่ 250,000 บาทครับ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นกันอย่างไรกับรถ Tesla Model Y ระหว่าง Model Y Model Y Long Range และ Model Y Performance มาร่วมแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนกัน วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ